อย่างน้อยอนาปาที่เราทำมาอยู่เนี่ย มันก็จะไป รื้อสัญญาเก่าๆขึ้นมา รื้อสัญญาเก่าๆ เวลาเราทำอนาปาปั๊บ ตอนแรกๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะคิดเรื่องอะไรหรอก สักพักหนึ่ง เรื่องสัญญาเก่าๆที่ตนเคยเก็บไว้ เหตุการณ์ต่างๆที่ประทับใจหรือสะเทือนใจ มันก็จะระเหยออกมา นั่นแสดงให้เห็นว่าอนาปามันเข้าไปรื้ออุปทานแล้ว รื้ออุปทานนะ เหมือนกับว่า ถนนนี้มีแต่ฝุ่น เหมือนถนนที่มันเป็นฝุ่นนั่นแหละ แต่ถ้าไม่มีรถ ผ่าน ฝุ่นมันก็อยู่กับพื้นถนนนั่นแหละดูดูไม่ออกหรอก แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามรถวิ่งผ่านหรือว่ามีลมพัดมา ฝุ่นนั้นก็จะกระจายฟุ้งขึ้นมา ฉันใดก็ฉันนั้นล่ะ อุปทานเรื่องราวต่างๆที่เราเคย พูดเคยทำเคยคิดไว้ในอดีต กับคนใดคนหนึ่งกับหมู่คณะใดคณะหนึ่ง นะจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ มันก็ตกลงไปอยู่ในสัญญาเก็บไว้แล้ว แต่พอเธอทำอนาปา อนาปานี่เป็นเสมือนรถที่วิ่งผ่านฝุ่นลมที่พัดฝุ่นนะสัญญาเก่าๆที่เคยพูดเคยทำเคยคิดไว้มันก็จะระเหยออกมาเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง นะเป็นเรื่อง ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เคยโกรธมาก่อนมันก็จะเพิ่มความโกรธให้กับตัวเอง ก็เรียกว่าเป็นเร่งกับมัน ถ้าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ชอบใจ มันก็จะแสดงถึงความชอบใจเพลินกับเรื่องนั้น นี่ คือสัญญาที่มันระเหยออกมาเป็นสัญญาอุปทานมันจะระเหยออกมาทุกคนน่ะ พอถึงทำจริงๆแล้วก็จะระเหยทั้งสิ้น มันทำไมมันถึงระเหยออกมาล่ะ ข้อที่หนึ่ง มันระเหยออกมาเพื่อคล้ายๆกับว่า ต้องการที่จะบอกตัวเองว่า โควต้าของเธอนะฉันลดโควต้าให้แล้วเธอสามารถที่จะเพิ่มโควต้าให้ได้อีก นะสมมติว่าโควต้าของเราเนี่ยเก็บเรื่องราวนี้ไว้ระดับสิบ แต่พอเราทำอนาปา จากที่เคยอยู่ระดับหกมันก็ระเหยระเหยออกไประเหยออกไปความเข้มข้นความหยาบก็ระเหยออก จนเหลือระดับสาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกมันก็จะมาต่อที่ระดับสามมันไม่ต่อที่ระดับ หกนะธรรมดาเนี่ยเรา พูดทำคิดอะไร ไปแล้วแล้วก็มันดับไปแล้วมันก็จบไปแล้ว แต่พอมันระเหยอีกเราก็จะมาต่อยอดของมัน เป็นระดับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น นี่เป็นเรื่องของการตกแต่งที่มีสัญญาอุปทานเป็นที่ตั้ง นะสัญญาอุปทานนี่จะทำให้เรื่องราวมันต่อยอดขึ้น